มวยไทย ส่วนน้ำเงินเป็นน้อยหน้าครับ ทีมงาน ส.แสนชัย ทีมงานป๋าหำ ส.สมแขกครับ จากบ้านชุมแสง ตำบลคำนาดี มีมวยดังชกในเมืองกรุง ไม่ว่าจะเป็นปลายฟ้า ส.แสนชัยนั่นเอง วันนี้ส่งนักชกดาวรุ่งอนาคตไกลเจ้าพายุมาพิสูจน์กันกับทางด้านวาซาบิ สนุกนะครับ ผมไม่ได้บอกไว้ก่อน เก่งทั้งคู่ ไอคิวทั้งคู่ ว่าใครจะรับการชูมือครับ 5 ยกมีคำตอบครับ
เอาน้ำเงินขายเลย ขายแม่เนี่ย
ขอเสนอมวยคู่ต่อไป กราบเรียนเชิญไว้ก่อนนะครับ ท่านสุรจิต อารมณ์สว่าง ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 16 ตำบลคุ้มเก่าของเรานะครับ หมู่ 6 นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 นะครับ ท่านสุรจิต อารมณ์สว่าง หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จ ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านเลย มอบรางวัลน้ำใจให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ
เป็นที่ 10
ดูประเภทเวทีภูธรนี่ไม่ต้องถามนะครับ ความเก่ง ความไอคิวสมองมวยนี่ไม่แตกต่างครับ บอกไว้เลย วันนี้มาพิสูจน์ตรงนี้นี่นะครับ พี่เสียดายน้อง โดยเฉพาะทีมงานผู้บรรยายทอรุ่งโรจน์เห็นชกกันเป็นประจำนะครับมวย แต่วันนี้ไม่เคยพบกันครับ มาเจอกันครั้งแรกครับมวยคู่นี้ ฟอร์มหลังๆ เนี่ยเจ้าพายุ ส.แสนชัยก็ได้เสมอทางด้านเหนือเมฆ ศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย ชนะไก่เหงา ศิษย์ดอนชิน ไม่ธรรมดาครับ บอกไว้ก่อน ส่วนไอ้เจ้าวาซาบิก็ผ่านมาแล้วครับ ชนะไก่เหงา แต่วันนี้ขึ้นเวทีตรงนี้ โอกาสตรงนี้ มาตามต่อแล้วก็ติดตามกัน 5 ยก
เพิ่มมาก เพิ่มมาก ลุงโม่ร้อยนึง